ค่ะ ตอนนี้ป้านีก็ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์กำลังทำความสะอาดพระพุทธรูปค่ะ อาจารย์วัดนะคะ เป็นผู้นำในการทำพิธี ไม่รู้ว่าทางโน้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางนี้เขาเรียกว่ามัคคทายกค่ะ นะคะ พระพุทธรูปของเรานะคะ อันนี้วัดของเราที่ทอดกฐินเขาแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็แบบมาร่วมกันทำงานประเพณีลอยกระทง หรือยี่เป็งของเชียงใหม่นะคะ วันนี้ใส่บาตรเสร็จแล้วค้างไปตามถางประเทศที่พระธาตุ เดี๋ยวป้านีก็จะลงไปตามถางประเทศที่พระธาตุค่ะ ว่าตอนเย็นป้านีไม่ได้มาเนาะ ลงตามที่บ้านนะคะ แล้วก็ใส่แก้วทั้งสามกันนะคะ ทุกคนก็มาวัดพร้อมกันเนาะเนาะ มาไลฟ์สดให้ดูนะคะเนาะ สวยงามค่ะ ทำบุญศรัทธาผู้สูงอายุ วันเราก็จะมากันนี้ เดี๋ยวขอขออนุญาตนะคะ ขอถ่ายหน่อยค่ะ ทักทายหน่อยค่ะ อยู่ตรงนี้หน่อย ขออนุญาตค่ะทุกคนค่ะ นะคะ สาวๆที่มาแปลงดอกค่ะ เขามาเขาได้มาแปลงดอก เขาได้บุญเยอะกว่าวันนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้มา มีแต่ใจมา พอดีมันติดธุระนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้ก็เอาใจช่วยสู้ๆกัน สาวๆคนมือแปลงดอก ไปกันนะคะ ทางนี้หน่อย ทางนี้หน่อย ช่วยสักหน่อยหน่อย อยู่ อยู่ตะวัดเลิกกว่าเจ้า อู้กับเมืองด้วยเนาะ ไปทางนู้นเขาหูเขาอู้อย่างเนาะ เขาก็ไม่ใช่อู้ภาษาอังกฤษนั่นนะ เขาก็ฟังเขาไปอย่างนั้นนะ เขาก็ฟังเขาหูเรื่อง หูเรื่องเป็นบางคำแต่เขาก็อู้ภาษาเขาเดี๋ยวเขาว่าป้านี่ยังอย่างไงอ่ะ เขาก็พอเฉยๆนั่นนะ บางทีเขาก็พอนะอย่างคนลาวอย่างคนถ่ายมาเนาะ เขาก็เขาก็พอเขาเขาก็พอเขาไม่ได้ นี่นะคะ ขออนุญาตวัดแล้วนะคะ อันนี้ ดอกนะคะ ดอกสีก็จะเอาถวายพระพุทธรูปเนาะ อาจารย์ด้วย แก้วทั้งสามนั่นก็เป็นการขอขมา อ่า <laughs> การขอขมา อันนี้ข้าวปลาอาหารนะคะ ที่ศรัทธาเราเอามาใส่นะคะ ก็จะถวายพระ อืม อันนี้ก็ยังใส่กันไม่เสร็จ เดี๋ยวป้านีถ่ายเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้านีจะลงไป <laughs> จะลงไปตามทางที่ข้างล่างนะคะ เพราะตอนเย็นไม่ได้มา ไม่เจอกัน เจอกันแสงสีตอนเย็นนะคะ จะมี จุดเขาเรียกว่า จุดพลุ แล้วก็จุดประทัดเนาะ มันก็ไปคนละคำ <laughs> โอเคค่ะ เจอกันนะคะ